วันหนึ่ง ในป่าใหญ่ริมลำธาร นางเป็ดป่าตัวน้อยชื่ออัญชลีกำลังเดินหาอาหารอยู่ตามปกติ เธอเป็นเป็ดป่าที่อ่อนโยนและใจดี มักจะช่วยเหลือสัตว์ป่าตัวอื่นๆเสมอ ขณะที่เธอกำลังคุ้ยหาหนอนใต้ใบไม้ ก็พบเห็นไข่ฟองใหญ่สีขาวขาวนวลวางอยู่บนกองใบไผ่แห้ง ไข่ฟองนั้นใหญ่กว่าไข่เป็ดธรรมดามาก และมีสีขาวเหมือนมุกงาม โอ้ ไข่ฟองนี้ใครทิ้งไว้หนอ อัญชลีพูดกับตัวเอง ถ้าปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ ลูกที่อยู่ข้างในคงจะตายแน่เลย เธอมองไปรอบๆเพื่อหาเจ้าของไข่ แต่ไม่มีสัตว์ตัวไหนอยู่ในบริเวณนั้นเลย อัญชลีคิดในใจว่า เอาไข่ฟองนี้ไปฟักด้วยกันกับไข่ของตัวเองดีกว่า ไม่งั้นลูกน้อยที่อยู่ข้างในจะไม่มีใครดูแล อัญชลีค่อยๆ อุ้มไข่ฟองใหญ่ด้วยความระมัดระวัง แล้วเอาไปวางไว้ในรังของเธอ ซึ่งมีไข่เป็ดเล็กๆ อีกสามฟอง เธอนั่งฟักไข่ทั้งสี่ฟองด้วยความรักและความเอาใจใส่ ไม่ว่าเจ้าตัวน้อยจะเป็นใคร แม่จะดูแลเจ้าให้ดีที่สุด อัญชลีกระซิบกับไข่ฟองใหญ่ ขณะที่เธอใช้ปีกกอดไข่ทั้งหมดให้อบอุ่น วันๆผ่านไป อัญชลีดูแลไข่ทั้งสี่ฟองด้วยความรักเหมือนกัน เธอหาอาหารมาเก็บไว้รอลูกๆ ที่จะฟักออกมา และเตรียมรังให้อบอุ่นปลอดภัย ในใจของเธอไม่เคยคิดว่า ไข่ฟองใหญ่นั้นจะแตกต่างจากลูกของเธอเลย อัญชลีเป็นแม่ที่อดทน เธอไม่เคยลุกไปไหนนานๆ กลัวว่าไข่จะเย็น เธอมักจะร้องเพลงเบาๆ ให้ลูกๆในไข่ฟัง และบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ในป่าให้ฟัง ลูกๆของแม่ เดี๋ยวพอฟักออกมาแล้ว แม่จะพาไปดูดอกไม้สวยๆ ริมลำธาร แล้วจะสอนว่าปลาตัวไหนอร่อย ใบหญ้าแบบไหนหวาน เธอพูดเบาๆ ขณะลูบไข่ด้วยปีก ความรักของอัญชลีนั้นไม่มีเงื่อนไข เธอไม่ได้รักเพราะไข่เหล่านั้นเป็นของเธอ แต่เธอรักเพราะเธอต้องการให้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นได้รับความอบอุ่นและการดูแล นี่คือธรรมะแห่งเมตตาธรรมที่ไม่มีเงื่อนไข หลังจากฟักไข่มาสามสัปดาห์ ในเช้าวันหนึ่งที่อากาศแสงส่อง อัญชลีได้ยินเสียงแตกเบาๆจากไข่ฟองแรก ลูกๆกำลังจะออกมาแล้วจ้า เธอดีใจมาก ตาเป็นประกายด้วยความตื่นเต้น เสียงแตกๆดังขึ้นเรื่อยๆ อัญชลีรอดูด้วยความตื่นเต้นและความกังวลปนกัน ไข่เป็ดฟองแรกแตกออก ลูกเป็ดตัวเล็กๆ สีเหลืองนุ่มๆโผล่หัวออกมา เก๊กเก๊ก ลูกเป็ดตัวแรกร้องเสียงเบา อัญชลีใช้จะงอยปาดน้ำออกจากตัวลูก แล้วกอดด้วยปีกอย่างอ่อนโยน สวัสดีลูกรัก แม่อยู่ตรงนี้แล้วจ้า เธอพูดเบาๆด้วยความรัก ไม่นานนัก ไข่ฟองที่สองและสามก็แตกออก ลูกเป็ดน้อยอีกสองตัวโผล่หัวออกมา ทั้งหมดเป็นลูกเป็ดสีเหลืองน่ารัก ร้องเก๊กเก๊กเสียงใส แต่ไข่ฟองสุดท้ายยังไม่มีทีท่าจะแตก อัญชลีเริ่มกังวล อ้าว ลูกตัวนี้ทำไมยังไม่ออกมานะ เธอลูบไข่ฟองใหญ่เบาๆ ลูกจ๋า ออกมาได้แล้วจ้า แม่รออยู่นะ ลูกเป็ดทั้งสามตัวเริ่มเดินไปมารอบๆแม่ พวกเขาเปียกนุ่มๆ น่ารักมาก อัญชลีใช้ปีกแผ่คลุมลูกๆให้อบอุ่น ขณะเดียวกันก็คอยดูแลไข่ฟองใหญ่ จู่ๆเสียงแตกเบาๆก็ดังขึ้นจากไข่ฟองใหญ่ อัญชลีรีบมองด้วยความดีใจ มาแล้วมาแล้ว ลูกตัวสุดท้ายจะออกมาแล้ว เธอตื่นเต้นมาก ไข่ฟองใหญ่ค่อยๆแตกออก และสิ่งที่โผล่ออกมานั้นทำให้อัญชลีตกใจ ไม่ใช่ลูกเป็ดสีเหลืองเหมือนลูกเป็ดของลูกอื่นๆ แต่เป็นลูกนกตัวใหญ่ ขนสีขาวนวล คอยาว และมีจะงอยปากสีอรัง อ้าว ลูกตัวนี้แปลกจัง อัญชลีพึมพำ แต่แล้วความรักก็ท่วมท้นขึ้นมาในใจ แต่ก็เป็นลูกของแม่เหมือนกัน ลูกนกตัวใหญ่ลืมตาขึ้นมอง อัญชลีเป็นคนแรกที่เขาเห็น เขาร้อง กิ๊บคิบ เสียงแตกต่างจากลูกเป็ดทั้งสาม เสียงก็แปลกด้วยนะ อัญชลีคิด แต่ไม่เป็นไร ลูกคือลูก ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร แม่รักเหมือนกัน เธอใช้ปีกกอดลูกตัวใหญ่อย่างอ่อนโยน แล้วเรียกชื่อว่า สุวรรณ เพราะขนสีขาวของเขาเหมือนทองคำเปล่งประกาย ลูกเป็ดทั้งสามตัวมองสุวรรณด้วยความสงสัย เพราะเขาดูไม่เหมือนพวกเขาเลย แต่อัญชลีไม่สนใจความแตกต่าง เธอให้ความรักและการดูแลลูกทั้งสี่ตัวเท่าเทียมกัน ลูกๆทั้งหมดเป็นของแม่ แม่จะเลี้ยงดูให้เติบโตเป็นนกที่ดี เธอพูดขณะใช้ปีกกอดลูกทั้งหมด อัญชลีเริ่มสอนลูกๆวิธีการหาอาหาร วิธีการว่ายน้ำ และวิธีการดูแลตัวเอง สุวรรณแม้จะแตกต่างจากพี่น้อง แต่เขาก็เรียนรู้อย่างตั้งใจ เขารู้สึกรักและผูกพันกับอัญชลีมาก นี่คือจุดเริ่มต้นของครอบครัวเล็กๆ ที่มีความรักไม่มีเงื่อนไข ความรักที่ไม่เลือกเผ่าพันธุ์ ความรักที่ไม่เลือกสีผิว ไม่เลือกรูปหน้าตา ความรักนั้นไม่ได้ดูเผ่าพันธุ์ ไม่ได้ดูสีผิว ไม่ได้ดูรูปร่างหน้าตาเลย ความรักที่แท้จริงนั้นมองเพียงแต่หัวใจที่ดีงามเท่านั้น เวลาผ่านไปหลายเดือน สุวรรณเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายของเขาใหญ่กว่าพี่น้องเป็ดมาก ขนสีขาวของเขาเปล่งประกายสวยงาม คอยาวสง่า และเขาสามารถว่ายน้ำได้คล่องแคล่วกว่าลูกเป็ดทั้งสามตัว วันหนึ่ง เมื่อครอบครัวเล็กๆกำลังว่ายน้ำเล่นในลำธาร มีฝูงหงส์ป่าบินผ่านไปข้างบน สุวรรณเงยหน้าขึ้นมอง เขารู้สึกแปลกๆในใจ เหมือนมีอะไรดึงดูดเขา แม่คะ นกสีขาวตัวใหญ่พวกนั้นคืออะไรเหรอครับ อ๋อ นั่นเป็นหงส์ป่าจ้ะลูก พวกเขาสวยมากใช่ไหมล่ะ อัญชลีตอบด้วยรอยยิ้ม สุวรรณมองตามฝูงหงส์จนหายไป ในใจเขารู้สึกอยากบินตามไป แต่เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไม เมื่อสุวรรณโตเป็นหนุ่มแล้ว ความแตกต่างระหว่างเขากับพี่น้องเป็ดชัดเจนมาก เขาสูง สง่าและสวยงาม ในขณะที่พี่น้องเป็ดก็เติบโตเป็นเป็ดธรรมดา วันหนึ่งเมื่อสุวรรณไปหาอาหารตามลำพังที่ริมลำธาร เขาได้พบกับหงส์แก่ตัวหนึ่งที่กำลังดื่มน้ำ เจ้าหนุ่มน้อย หงส์แก่เรียก เจ้าเป็นหงส์ด้วยใช่ไหม แต่ทำไมอยู่กับเป็ดล่ะ สุวรรณตกใจ หงส์เหรอครับ ผมเป็นเป็ด แม่ผมเป็นเป็ด หงส์แก่ส่ายหัว ไม่หรอก เจ้าเป็นหงส์แน่นอน ดูสิ ขนสีขาว คอยาว รูปร่างสง่า เจ้าเป็นหงส์โดยกำเนิด สุวรรณรู้สึกงงงวย แต่แต่แม่ผมรักผม แม่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เล็ก นั่นเป็นเรื่องดี หงส์แก่ยิ้ม แม่เป็ดของเจ้าช่างใจดีมาก เธอเลี้ยงดูเจ้าด้วยความรักแท้ แม้เจ้าไม่ใช่ลูกแท้ของเธอก็ตาม นี่คือความรักที่ไม่มีเงื่อนไข สุวรรณเดินทางกลับบ้านด้วยใจหนักใจเบา เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงแตกต่าง แต่เขาก็รู้ชัดว่า อัญชลีคือแม่ที่แท้จริงของเขา เมื่อกลับถึงรัง สุวรรณเล่าเรื่องที่จริงให้อัญชลีฟัง อัญชลีฟังจบแล้วยิ้มอย่างอ่อนโยน แม่รู้มานานแล้วจ้ะลูกว่าลูกเป็นหงส์แต่สำหรับแม่แล้ว ลูกคือลูกของแม่เสมอ ไม่ว่าลูกจะเป็นอะไร แม่รักลูกเหมือนเดิม น้ำตาไหลลงมาจากตาสุวรรณ ผมรักแม่มากเหมือนกันครับ แม่เป็นแม่ที่แท้จริงในใจผม ไม่ว่าผมจะเป็นหงส์หรือเป็ดก็ตาม อัญชลีกอดสุวรรณ นี่แหละลูก คือความรักที่แท้จริง ความรักไม่ได้ดูเผ่าพันธุ์ ไม่ได้ดูสีผิว ไม่ได้ดูรูปร่างหน้าตา ความรักที่แท้จริงนั้นมองเพียงแต่หัวใจที่ดีงาม นับจากนั้นสุวรรณได้พบกับครอบครัวหงส์และได้เรียนรู้วิถีชีวิตของหงส์แต่เขาไม่เคยลืมความรักของอัญชลี เขากลับมาเยี่ยมแม่เป็ดเสมอ และดูแลเธอเมื่อเธอแก่ลง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักแท้ไม่มีเงื่อนไข ไม่เลือกเผ่าพันธุ์ ไม่เลือกสีผิว ไม่เลือกรูปร่างหน้าตา ความรักแท้มองเพียงหัวใจที่ดีงาม เหมือนเมตตาธรรมในพระพุทธศาสนา ที่สอนให้เรามีจิตเมตตาต่อสรรพสิ่งทุกชนิด ไม่แยกแยะว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ เป็นคนรวยหรือคนจน เป็นคนไทยหรือต่างชาติ การให้ความรักและความเมตตาโดยไม่มีเงื่อนไขนี้เอง คือหัวใจสำคัญของการเป็นมนุษย์ที่ดีงาม